สวัสดีค่ะ พบกันกับพึ่งเหมือนเดิมนะคะค่ะสำหรับคลิปนี้พึ่งก็จะมาแนะนำวิธีการใช้ว่านหางจระเข้แบบสดค่ะพึ่งอยากจะบอกว่าใช้ว่านหางจระเข้แบบสดนี่ ผิวดีจริงๆค่ะก่อนอื่นเราก็ต้องมีว่านหางจระเข้ก่อนเนาะและที่สำคัญพึ่งก็ได้ตัดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และที่สำคัญไปกว่านั้นนะคะ ทุกคนว่านหางจระเข้จะมีประโยชน์มีสรรพคุณที่ดีต่อผิวพรรณเราอายุอย่าต่ำกว่า 6 เดือนนะคะ อย่าต่ำกว่า 6 เดือน ถ้าต่ำกว่านั้นก็ถือว่าเป็นว่านหางจระเข้ที่ยังอ่อน แต่ถ้าได้ 6 เดือนขึ้นไปนะ 6-8 เดือนเนี่ยถือว่าประสิทธิภาพในการดูแลผิวพรรณหน้าเราเนี่ยจะดีที่สุดค่ะ โอเคค่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเพิ่งอยากจะบอกว่าวิธีการใช้ ว่านหางจระเข้แบบสดนี้ไม่ได้ยุ่งยากอย่างที่ทุกคนคิด และก็ไม่ได้เหนียวเหนอะหนะอะไรเลย พึ่งตัดมาแล้วนะคะ และพึ่งก็จะใช้ประมาณนี้นะ สรรพคุณของว่านหางจระเข้ทุกคนก็รู้ดีอยู่แก่ใจแล้วค่ะว่ามันดีมากๆ มันเติมความชุ่มชื้นให้กับผิว และก็ยังทำให้ริ้วรอยต่างๆของบนใบหน้าของเราเนี่ย ลดลงจางไปจุดด่างดำช่วยยกกระชับ โอ้ยสารพัดค่ะ ว่านหางจระเข้จะมีวิตามินหลายตัวมากเลยนะคะ และก็ยังมีแร่ธาตุด้วยนะ เดี๋ยวพึ่งขอทำการปอกเปลือกมันก่อนนะ มันไม่ยากอย่างที่คิดค่ะ และพึ่งก็ได้ลองทำแบบว่าสกัดแล้วก็เอาไปแช่ตู้เย็นมาใช้นะ พึ่งคิดว่าประสิทธิภาพในการทำงานของตัวว่านหางจระเข้เนี่ย สู้แบบสดไม่ได้ค่ะทุกคน นะ เดี๋ยวขอเวลาปอกเปลือกแป๊บหนึ่งนะคะ การปอกเปลือกมันก็จะเป็นเมือกนะ เมื่อเราปอกเปลือกเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ไปทำการล้างออก บ้านใครไม่มีว่านหางจระเข้นะคะ ทุกคนก็ไปหาขอมาได้เลยนะ ขอใครก็ได้นะคะ ที่เขามีว่านหางจระเข้นะ นั่นแหละค่ะ ขอมาปลูก ว่านหางจระเข้นี่เป็นพืชแบบว่าตระกูลเย็นนะคะ ช่วยปลอบประโลมผิวได้ดีมากๆเลยค่ะ โอเค เนื้อเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวพึ่งจะทำการล้างนะ พึ่งได้เตรียมน้ำมาเรียบร้อยแล้ว พึ่งก็จะล้าง ทุกคนพยายามล้างให้สะอาดนะคะ ล้างให้สะอาดนะ ล้างให้สะอาดเลย เอาแบบว่าเมือกเอาออกให้หมดเลยนะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวพึ่งก็จะล้างอีกน้ำหนึ่งนะ พึ่งเตรียมมา2ถ้วย ค่ะ เมื่อล้างเสร็จเรียบร้อยนะ มั่นใจว่าสะอาดแล้ว เราก็จะไปทำการล้างหน้าของเรา แต่พึ่งเนี่ยได้ล้างหน้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็จะได้แบบนี้นะ แล้วเราก็ใช้เล็บของเราเนี่ยจิกไปในตัวเนื้อวุ้นของว่านหางจระเข้แบบนี้นะ เพื่อให้น้ำมันเนี่ยได้แตกออกมา จากนั้นเราก็เอามาทาหน้าเราได้เลย และที่สำคัญนะคะ ผึ้งอยากจะบอกว่า ทาหน้าแบบนี้นะให้ทั่วใบหน้าทาให้ฉ่ำๆเลยค่ะทุกคน ทาก่อนนอนค่ะ และที่สำคัญนะคะ มันไม่ได้แพ้นะ จริงๆแล้วว่านหางจระเข้เนี่ยไม่ได้ว่าจะทำให้ผิวหน้าใครแพ้ง่ายๆนะคะ แต่ถ้าเกิดใครกลัวก็เว้นแบบว่าบริเวณรอบดวงตาไว้ก็ได้นะคะ ถ้ากลัวนะ เราก็จะทาให้ทั่วใบหน้า ทาแบบนี้นะคะ ก่อนนอนค่ะ ไปล้างอีกทีก็คือตอนเช้านะคะ ทำแบบนี้วันเว้นวันนะคะ รับรองค่ะ ผิวหน้าจะนุ่มชุ่มชื้น แถมหน้าใสไร้จุดด่างดำ รอยตีนกาค่อยจางหายไป และแถมยกกระชับใบหน้าด้วยนะ เนี่ยค่ะ ก็ ทาให้ทั่วใบหน้านะคะ ทาให้ทั่วใบหน้า แบบนี้ทาให้ฉ่ำๆเลยค่ะ คืนเว้นคืนนะคะ ทาคืนเว้นคืน อย่างคืนนี้เราทำทาก่อนนอน คืนพรุ่งนี้เราก็ใช้ครีมบำรุงหน้าเราตามปกติ คืนถัดไปเราก็ใช้ว่านหางจระเข้นะคะ รับรองค่ะ ทำแบบนี้เป็นประจำนะคะ ผิวหน้านี่สุดยอดค่ะ และยังสำคัญไปกว่านั้นใครที่มีผิวมันนะ ว่านหางจระเข้ตัวนี้นะทำแบบนี้เป็นประจำนะคะ หน้าคุณเนี่ยจะไม่ได้อยู่ในหมวดคนผิวมันเลยด้วยซ้ำจะกลายเป็นคนผิวธรรมดาไปเลยด้วยซ้ำนะคะ นี่เรื่องจริงค่ะ เพิ่งไปขุดคุยข้อมูลนี้มาเลยนะว่ามันสามารถเปลี่ยนแปลงผิวให้เป็นคนผิวปกตินะ ไม่ใช่คนผิวมันอีกต่อไปนะคะ และเกร็ดเคล็ดลับอีกข้อหนึ่งนะคะ ใครที่ทาว่านหางจระเข้แบบนี้ไปแล้วนะ ทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่งนะ ถ้าเกิดว่าใบหน้าของเราเนี่ยมันซึมแบบว่าดูดซึมว่านหางจระเข้ที่เราทาลงไปแบบว่าอย่างรวดเร็ว มันจะบอกเราว่าผิวเราเนี่ยขาดน้ำมาก มันถึงได้ดูดซึมแบบว่าไปอย่างรวดเร็วนะ แต่ถ้าเกิดว่าค่อยๆซึมแห้งไปกับผิวเราอย่างช้าๆ ก็แสดงว่าผิวหน้าเราเนี่ยก็ไม่ได้ขาดน้ำอะไรนะคะ ก็จะทาแบบนี้ ไม่ต้องกลัวแพ้ค่ะทุกคน ว่านหางจระเข้นี่ไม่ได้ทำให้ผิวใครแพ้ง่ายๆนะคะ และที่สำคัญอีกข้อหนึ่งนะคะ ช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรียบนใบหน้าที่กำลังจะเกิดสิวนะคะ มันจะช่วยยับยั้งการเกิดสิวได้ดีมากๆเลยค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ผึ้งขอฝากไว้ด้วยนะคะ ว่าว่านหางจระเข้ใช้แบบสดดีกว่าแบบสกัดแล้วเอาไปแช่ในตู้เย็นแล้วเราเอามาถูหน้านะคะ ดีมากๆเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ ไม่ได้ยุ่งยากอย่างที่คิดแค่ปอกเปลือกล้างน้ำแล้วก็เอามาประโลมหน้าเราแบบนี้ ทาก่อนนอนคืนเว้นคืนรับรองค่ะ ผิวคุณจะใสจะอวบอิ่มน้ำจะไม่แห้ง จริงๆค่ะ รอยตีนกาก็จะจางหายไปในเร็ววันค่ะนี่เรื่องจริง และผึ้งก็ทำเป็นประจำค่ะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะคะ อย่าลืมนะคะ ใช้ว่านหางจระเข้แบบสด ดีที่สุดค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ และว่านหางจระเข้ในส่วนที่เหลือ เราก็เอาเก็บไว้ในตู้เย็นนะคะ เอาไว้ใช้ในคืนถัดไปค่ะ